4ชุดได้แล้ว
เบาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าสำหรับบาง
ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีอาการของการเจ็บเข่าไม่มีแล้วเดินไกลได้เยอะขึ้นสามารถวิ่งได้แล้ว
ว้าว วิ่งได้แล้วสวัสดีค่ะวันนี้นะคะใบไผ่ก็อยู่กับบางสมชายนะคะที่มีอาการนะคะเข่าเสื่อมงอเข่าไม่ได้เดินไกลไม่ได้ยิ่งเดินยิ่งปวดนั่งพับเพียบไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์บังกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขามีอาการดีขึ้นได้อย่างไรนะคะก่อนอื่นเลยก็สวัสดีค่ะบัง
สวัสดีครับ
อยากให้บังเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเมื่อก่อนบังปวดแบบไหนบ้างคะ
เมื่อก่อนนี่คือปวดเข่าหัวเข่าเสื่อมครับประมาณข้อเข่าเสื่อมแล้วคือเวลานั่งราบไม่ได้
นั่งราบไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็งอขา
พับเพียบได้ไหมคะนั่งพับเพียบก็ไม่ได้ใช่ไหม
นั่งพับเพียบก็ไม่ได้
โอ้
เพราะว่าเวลาลุกขึ้นมามันจะทำให้เสียดเข่ามาก
แล้วเวลาเดินเนี่ยถึงขั้นเดินโยกเยกแล้วหรือยังคะ
ใช่บางทีเดินอ่ะเวลาเดิน นานๆบางทีมันจะมีเข่าเรียกเข่าลั่น
เขาลั่นอ๋อมีแล้ว
พ อมันลั่นปุ๊บเนี่ยเราเหมือนไฟช็อตอ่ะ เหมือนจะนั่งลงไปเลย
แล้วบะ เขาเรียกเหมือนกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงนึกออกว่าพอเวลาเราเป็นหนักๆอะค่ะเราสาม
ใช่ใช่ครับ มันกระตุกอ่ะเหมือนมันกระตุกแบบนั้น
เหมือนเราทรงตัวไม่อยู่เราก็สามารถ
ล้มได้เลยใช่
ล้มได้เลยนะคะถือว่าอันตรายมากแล้วบังเป็นมานานหรือยังคะเนี่ย
ประมาณ2 ปี 3 ปีได้
2 ปี 3 ปีนะคะแล้วบังรักษาแบบไหนอยู่คะเมื่อก่อน
ใช่ใช่ ตอนนั้นก็คือ ใช้ไปโรงพยาบาล
ทานยา
หาหมอใช่ครับหาหมอแล้วก็
อ๋อ
กินยามาตลอดอ่ะเป็นปีอ่ะมันก็ไม่หาย
ไม่หายใช่ไหมคะ
คือเพราะอาจารย์ไปรักษาก็ที่โรงพยาบาลนะครับหมอก็ให้ยามาก็มีแต่ยาพวกแก้ข้อ อักเสบคลายกล้ามเนื้อ
อืม
กินเข้าไปก็
อืม
ไม่มีประโยชน์เลย มันก็ไม่หาย
ค่ะ ก็ไม่หายนะคะกินยาก็ไม่หายแล้วมีทำกายภาพร่วมไหม
ครับ แล้ว
หรือยัง
ก็มีบ้างแต่มันก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็มีกินอะไรนะคอลลาเจนก็กินประมาณ
อ๋อทั้งกินยา อ๋อกินคอลลาเจน
ได้3 กระปุก
3 กระปุกแล้วก็รู้สึกว่าเบาขึ้นไหม
มันก็ดีขึ้นพักหนึ่งบางทีพอเวลาเรานานๆอ้าวมันก็เหมือนเป็นอีกแล้ว
อ๋อหลังจากนั้นนะคะบังก็ได้มาเจอสารสกัดเฉพาะทางเป็น2กระปุกนี้นะคะบังทานยังไงแล้วการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ทานไปชุดแรกเลยกระปุกแรก
ชุดแรกก็คือคู่นี้เลยเนาะบังเนาะเป็นยังไงบ้างอาการ
ใช่ครับก็ เดือนแรกก็คือมันก็ดีขึ้น
ดีขึ้นตั้งแต่เดือนแรกเลย
ไม่มี ใช่ไม่มีอาการของการเจ็บเข่าเลย
โอ้แล้วเดินไกลได้ไหมคะเดินไกลดีขึ้นไหม
ใช่มันตั้งแต่เดือน ชุดแรก เดินไกลก็เดินได้ไกลขึ้นมากขึ้น
เมื่อก่อนบังยืนแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมยืนแบบนี้
เดินยืนนานๆไม่ได้เลย
โอ้แต่ตอนนี้ยืนได้แล้วนะคะ
มัน ก็ใช่ครับแล้ว
แล้วบังเป็นยังไงบ้างบังทานไปกี่ชุดแล้วคะถึงแบบตอนเนี้ย
ตอนนี้นะ4 ชุดได้แล้วได้เข้าชุดได้4แล้วอ่ะ
4 ชุด อาการเป็นยังไงบ้างบังอ่ะว่าเบาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าสำหรับบัง
ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีอาการของการเจ็บเข่าไม่มีแล้วเดินไกลได้เยอะขึ้นสามารถวิ่งได้แล้ว
ว้าว วิ่งได้แล้วทุกคน
เพราะว่าไอตอนที่เป็นเข่าเสื่อมตอนนั้นน่ะแรกๆอ่ะหมอห้ามวิ่งเลยนะ
โอ้
ให้เดินใช้เดินเอาเจ้าออกกำลัง เวลาเราทำกายภาพอ่ะมันจะใช้เดินเอาเขาบอกไม่ให้วิ่ง ไม่งั้นก็ปั่นจักรยานได้แต่ถ้าวิ่งอ่ะไม่ได้เลย
แต่ตอนนี้ นะคะทุกคนบังวิ่งได้แล้วนะคะทานไปเพียงแค่4ชุดเท่านั้นเนาะก็ประมาณ4 เดือนเนาะบังเนาะ
ครับใช่ครับ
ถ้าโดยรวมนี้เบาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะบัง
100% แล้วครับ
100% 4 เดือน 100%
100% ได้แล้วแต่ว่า ใช่
บังไม่ได้เป็นหน้าม้าให้หนูใช่ไหม
ไม่ใช่
ทานจริงใช่ไหมคะ
ทานจริงครับ
ทานจริงใช้จริงนะคะ
ใช่ครับ
อยากให้บังฝากถึงเขาเรียกว่าคนที่ป่วยเนี่ยค่ะคนที่เป็นเข่าเสื่อมหน่อยค่ะบังเดี๋ยวพาไปตัดเอง
สำหรับใครที่เป็นอยู่ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเหมือนผมเนี่ยหรือว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมอ่ะ ก็ขอให้มั่นใจใน
สารสกัดสอง
สารสกัด2ตัวนี้ ผม รับประกันได้เลยว่ามันหายแน่นอน
นะคะก็
ดีกว่าไปกินยา
อ้าวโหขอบคุณมากมากเลยค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่มีอาการเหมือนบังสมชายนะคะสามารถทักใน inbox ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ